สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูฟุตบอล ตัวความหวังหมู่บ้านกันนะครับ ดูซิว่ามันจะสนุกขนาดไหน อ่ะเราเริ่มเข้าไปดูกันเลย นี่มาแล้วครับ ตัว กองหน้าขาเหล็ก ตัวความหวังหมู่บ้านตัวจี๊ดโน่นอยู่กลางจอด้วยครับผม นั่นแหละครับผม เขาฉายากองหน้าขาเหล็กครับตัวนี้ มาดูกัน ซ้าย
นี่ครับตัวความหวังหมู่บ้านครับผม อ๋อ ยิงเลยโอ้ยเป็นไงล่ะ นี่ อ้าวใครยิงใช่นักกีฬายิงไหม ไปแล้วครับ อ้าวเลี้ยงมาครับหลบ ขาเหล็กครับ มาแล้วครับ มาแล้วยิงได้ไหม อยู่หลังโกครับผม โอ้ย
เดี๋ยวจิ้มเลยค่ะ
เออเป็นไงสวยมากเลยเป็นไงโหเต็มจอเลยเป็นไง เป็นไงเป็นไง โอ้โหเป็นไงกองหลัง ฟันได้ป่ะเนี่ย มาแล้วครับโรนลโดครับผมโรนลโดครับโอ้ยเอ้ย เอามาแล้ว เอายิงเอ้ย เป็นไงข้ามเส้นครับผมเป็นไงเป็นไง อ้าว โอ้โหเข้าไปแล้วฝั่งนู้น มาแล้วครับจะยิงทางไหนครับผม เอาไม่ถึงครับจ่ายไปอีกทีจ่ายไป ล็อกครับผมอ้าวครับจ่ายไปยิง เอ้ยเอ้ย มาอีกรอบแล้ว โอ้ โหเต็มจอเลยตรงนี้ อ๋อนี่เดินผ่านกล้องตลอดไม่ได้ยิง โอ้ โห เท่เลยลูกนี้ เต็มข้อครับผม
เอาได้ไหมล่ะ ฮัลโหล
มาอีกแล้วบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับผม บอลอบต.เจอลิเวอร์พูล <laughs>
ต้องตีนเพียบหมด
มาอีกแล้ว กองหลัง ยังไงล่ะ ยิงสิครับยิงสิครับ อ้าวล็อก โอ้ยชนเสาครับโอ้โหลูกนี้เป็นไงเป็นไงโอ้โหเหนื่อยเลย <laughs> ขาเหล็กครับ มาแล้วหลุดเดียวแล้ว ไม่เหลือ โอ้โห ซุกอยู่หลังตะข่ายแล้วครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว2-1 2-1ล็อกออกขวาครับยิงครับยิง ยิงครับยิง ล็อกเขี่ยขึ้นโอ้โหกองหลังดีครับฝั่งนี้ จ่ายไปอีกที่จ่ายไปทางครับ จ่ายไปเรียบร้อยโอ้ โอเคครับ จบเกมก่อนแล้วกันวันนี้